สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางเลขต่องวดของแม่หลุ่ยนะครับแม่หลุ่ยว่าฝันแล้วนะครับฝันว่าได้ตัวใดลองไปติดตามแนวทางความฝันของเพิ่นนะครับไปกันเลยครับ ครับแม่หลุ่ยครับ มื้อนี้
โอ้ยเมีย เอฟ ซี เมียบ่นอน
ว่าถึงที่
<laughs> ไปออกแล้วออกนี่ยังออกไปตัว
เออ บ้านเลขที่เจ้าก็ไปออกไอ้แม่นธกสบ่
แม่นธกสศูนย์หก
อืม
อันเฮาบอกสองศูนย์สองก็ไปออกศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง
เออ ไปออกกันสามตัวบน
อืม
ไปกับฟันได้สองร้อยมันก็บอกศูนย์ศูนย์สอง
แม่น
ผมก็คือจะมีเลขออก สองร้อยแล้วมันสิออกบ่เนาะสั่นสองศูนย์กูเนาะสั่นเนาะ
อืม แม่น สิออกไปจั่งซั้นตัว
นะครับ บัดเลยมาออกเลขไทยเป็นศูนย์ศูนย์แม่
อืม
ยายก็ว่าฟันได้สามร้อย
อืม
ไปก็ได้สองร้อย แต่วันมามักศูนย์ศูนย์พี่น้องเอ้ยนะครับ
แม่น
อืมให้มันมักว่าเป็นอย่างน้อยเนาะมันก็จะได้อยู่ดอก
เออ
อืมนี่เลยฟันไปงวดเนี่ย
บ่แล้วบ่ได้ฝันแล้วมักเลขบ่เซาจักเที่ย
เอาไปเด้อมัน ขึ้นน้ำบ่
เออเป็นนำเลขสี่หกบ่ลืมจักเที่ย
สี่หกเนี่ยได้มาจะใส่งวดก่อนฝรั่งเลยก็
เอาก็มักนั่นล่ะฝันว่าเขาเอาสร้อยมาฝากแล้วว่าสี่สี่หกนั่น้
โอ
เออ
มักสี่หกไปแล้วเจ้
อืม
คือว่าเขาเจ้าตีซอยอยู่
ตีซอยเขาเจ้าก็ว่าสร้อย สร้อยเอาใส่คอบ่ใส่แต่ว่าเขาบ่ให้เขาก็ตีให้หกสองเฮา
โอ้
เฮาก็มักสี่สองพุ่นเนาะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อืม
ให้ทำได้ฟันเนี่ยผมเคยไปสัมภาษณ์แม่แขก
อืม
เขาเจ้าว่าเมื่อนั้นมันออกสี่สอง
เออ
ผมก็เลยตีสี่สองแต่ว่าเขาเจ้าก็ตีข้อใส่เนาะเลยตีหกเนาะ
อืม อืม ก็เลยว่ามันออกแล้วเลยบ่เอา ไปพากันซื้อแต่สี่สองสองสี่
อืม ครับ แต่มันเป็นสี่หกก็ได้เนาะ
อืม มันก็ใกล้อยู่เด้ล่ะเนาะบัตรซื้อเลขสองตัวบัดไปซื้อหกหนึ่งบัด
อืม เออ
<laughs> มันก็บ่ออกแล้วมันก็ออกหกสองแม่นบ่
ไอ้ผมตีสี่สองมันกับมีสองเนาะ
อืม
แต่เขาเจ้าไปตีเจ้าตีสี่หกเนาะ
เออ
อ๋อเจ้าเล่นมักสี่หกเนาะเขาเจ้าตีให้บ่ เอาสี่ตาม
เออสิตามตัวเก่าเลยสี่สี่หกนั่นล่ะ
อืม
สี่สี่หก
ให้ต้องหมดแล้วเนาะเนาะ
อืม
เว้ย
ห้า
เรียกผู้ถือกันเลยครับ
เก้าสี่หกสี่สี่ก็พอเลย
ห้า สี่หก
เออ
สี่สี่
เออบัด
โอ้วิ่ง
ปันปันปัน
บัดเลขเลขสามตัวฝากเพิ่นเอาตัว
ตัวเด้เด้
เจ็ดเก้าหนึ่งสามตัว
เจ็ดเก้าหนึ่งเลย
เออ
ว่ารถบอกเว้ยกับห้อนเขาแบบเว้ย
อืมนะครับ
แล้วแต่ตัวสิตัดบ่ตัด
อืม
นั่นล่ะ
ของถาวฝันต้องตัดน้ำอะไร
ตัว ตัวมักนั่นล่ะเจ็ดเก้าหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยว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 ก็เมียเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ำมันบ่อันหรอก
แต่ว่าเลขอันนั้นตามเลขเก่าซื่อๆบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เมียเดี๋ยวมันแดดปวดรถรถมัน
โอ้
เออเลขเก่า
ติดระเบิด
ว่ามันฝันในท้องเลยเนาะ
อืมตามเลขเก่าอืม
ยามมันออกน้ำก้นบ่
แต่ว่าตัวมักก็เจ็ดเก้าหนึ่งนั่นน่ะ
อืมมักเก็ดเขาหนึ่งเนาะ
อืม
หาต้องคอยตัดเอานะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นฝันกันจัง มันก็ซื้อได้เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
เขียนลายสีลายบ่ ให้ตัดให้รถเนาะ
ก็เฮ็ดไว้จั่งซั้นก็ได้
หาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งซื้อเนาะ
อืม
พี่น้องมานั่งไปตั้งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนะครับ
แต่ว่าสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
อืม เจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่งอันนี้ตัดให้เห็นภาพเด้อพี่น้องนะครับจะว่าหลายตัวเด้อนะครับ
อืม เฮาก็เอาไปเสี่ยงเบิ่งมันสิเข้าตัวใดเดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งอีกก่อน
อืม เออ ให้เขาตัดไปแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง
อืม
เห็นแล้วเออมักเจ็ดหนึ่งนะเพิ่นเด้อมักเก้าหนึ่งเพิ่นเด้อก็สิ
ผู้ใดก็ว่าอั่นสร้อยมันก็ใส่คอมันก็เป็นหก
โอ้ไปถ่ายเป็นหกเนาะ
เออบัดนี้ก็จังแม่หญิงก็สองคนนั่งเฝ้านำกันแหมก็เจ้าว่า
อื มเจ้
เฮาก็ตีเป็นแต่สี่สี่แม่หญิงแม่นบ่
วันที่ที่สอง
บัดเอื้อยเพิ่นเลยว่าโอ๊ยมันสิบ่ลดลงมาติไปซื้อหกหนึ่งพุ่นมันเป็นบ่ออกหกสอง
อืม เนาะ
อืมก็เลยว่าคนก็ฝันว่าเอื้อยตายคักเนาะ
อืม
แม่นบ่ซั่น
อายุห้าสิบแปด
บ้านเลขที่แล้วแต่เก่ามันเข้าเด้หกหนึ่ง
เออ
อืมมันก็ท่วมกันว่าศูนย์หกหกศูนย์คนก็ซื้อ
โอ้ เขาบ่ได้ขึ้นเนาะ
อืม
พี่บอกคนคนบอกขึ้นคนบอกตายไปท่านได้ตาย
ตายแล้วแต่ว่าบ่ทันจัดงานเขาว่า
ว่าเอาคนมาบอกกูฝันเกี่ยวท่านได้ตายเนาะ
บ่
มันก็เลยอาจจะขึ้นไปแต้มหนึ่งเนาะ
อืมผู้ฝันเกี่ยวบ่ตายบัดนี้สำคัญว่าเขาให้เราไปเฝ้าเขาบ่ให้เรานี่นะ
เอานะ อืมก็เลยว่าได้เนาะ
มันก็เลยบ่ได้มันได้แต่เงินเหรียญบาท
อืม
เงินก็เต็มตากอยู่ก็บ่ได้เนาะ
เออมันคือว่าพี่น้องเอ้ยนะครับบางทีกัน
บัดนี้ไอ้แก้วเลยว่าเงินนั่นมันก็เป็นศูนย์เด้นะมันมีแต่เหรียญบาทว่าซั่นเต็มตักเจ้าอยู่ศูนย์ผู้ใดสิว่ามันออกศูนย์ศูนย์ผู้ใดก็ไล่แต่
เออแม่นแม่นแม่นเงินก็เป็นศูนย์ อืม
เจ้าก็เป็นแม่หญิงแม่นบ่เฮาก็ไล่แต่ศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์สามเฮาไล่ลงมาแม่นบ่
สี่ศูนย์เออ อืม
มีหมดได้หลักศูนย์เอ้ยังว่าคันเอ้สิวิ่งเอ้สิวิ่งศูนย์งวดว่างั้น
ครับ ว่าวันนี้เถอะ
อืม
ถ้ามักศูนย์กว่านี้มันก็ไม่ได้เสียไว้ใส่เงินเงิน
เออแม่นเนาะ
ฟันได้สองร้อยหักไหม
อืม
ย้อนเขาบอกว่ามักศูนย์ศูนย์นี่เลย
อืม
เอาบาลังก็จำไว้นะพี่น้องผมเคยจำไว้กันแหละนะครับจำไว้ว่าบางที่เขาฟันได้ห้าร้อยยังกระทางเขาก็อย่าถิ่มซะเพราะว่ามันเป็นเลขซื้อง่าย
อืม อืม แม่น
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามสามสิเลขมันไม่ได้กลับไหม
อืม
เลขซื้อบนแล้วก็ซื้อล่างก็ซื้อนะครับบาลังก็สิว่าประมาทอีกแล้วนะครับเนาะ
แม่น
อันนี้ความประมาทเดี๋ยวความประมัก
เดี๋ยวสิเอาไปเสี่ยงเบิ่งอยู่เจ็ดเก้าหนึ่งมันสิออกบ่
อ่าเฟียงไปเรื่อยๆเด้อนะ
เออ
ย้อนความประมักส่วนตัวเด้อพี่น้องนะครับวันนี้แม่หลุ่ยนะครับตามเด็กเก้านะครับฝันว่าได้ใส่ท้องเนาะ
อืม
ใส่ข้อเนาะ
เออ
เพิ่นก็เลยว่าข้อที่หา
มันซื้อกายแม่นบ่หกสี่มันออกหกสอง
อ่าสี่แล้วก็ตีสี่หกเด้อนะครับ
อืม
แล้วก็สี่สี่ส่วนเลขมักในใจนี่คือเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเพิ่นว่าจะไปเสี่ยงเบิ่งเด้อนะครับเพิ่นก็ตัดให้เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเป็นแนวทางของแม่หลุ่ยในงวดนี้นะครับเพิ่นว่าก็ตัดให้สามตัวนะครับหรือสามตัวเพิ่นนะ
อืม
ครับพี่น้องมักตัวใดก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งนะครับอันนี้เป็นแนวทางเนาะ
อืมให้เพิ่นนำ
เดี๋ยวเพิ่นฟันดีๆเฮาได้ตามให้
อันนี้มักตัวเก่าดอกบ่มักก็บ่ซื้อก็ผ่านไปแม่นบ่
เอออันนี้เฮา
แต่ว่าเราก็บ่ลืมว่าเลขตัวเก่าเราก็มัก
เฮานำเสนอเพราะว่ามันเคยออกน้ำก้นมือ
อืมมันเคยออกนำก้นซุเที่ย
อืม
เห็นบ่ซั่นบ่หั้นห้าเก้าเก้าห้ามันก็ยังสอนความเราแม่นบ่
เออ เคยออกตำลังกันวะ
เออซื้อแล้วบ่ออกมาออกนำก้น
อืม
มันสิมักสอนความเราเลข
ให้เขาฝันได้ดี
อืม
เขาก็ลองตามจากสองงวดสามงวด
อืม แต่ยังว่าอยู่ไข่ตักบ่ได้ก็ได้ไข่สองหน่วยเลขมันก็เป็นบ่ชัดกันว่าหนึ่งก็คือยังบ่แม่นหนึ่งเพราะว่ามันเป็นมั่วๆแหม
อืม อืม เออ
ก็เลยไปตีกับพญาเทวีไข่สองหน่วยมันเป็นหยังพอก็ตักได้ไข่สองหน่วย บัดนี้เลยวางไว้เลยไปตักเอาอีกหน่วยหนึ่ง มันเลยเป็นเลขเก้าบัดนี้เพิ่นเลยว่าไข่อั่นไข่มันเป็นแบบไหนมันไข่เป็นลูกปิงปองบ่เออสิบเอ็ดพะนะแล้วตีให้ โอ้ยไข่บ้านไหนเป็นสิบเอ็ดว่าซั่นหมู่ว่า <laughs> นั่นล่ะคาดสิบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นได้
เพิ่นเลยบอกซื้อสิบเอ็ดแล้วก็บ่ซื้อดอกว่า
อืมผมก็ซื้อกันที่เฮ็ดของมัน
บ่ซื้อได้สิบเอ็ดมาซื้อหกสี่สี่หกนี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ยหามันลดลงมาเพิ่นลดหกหนึ่งพุ่นน่ะ
เออ
บ่ลดว่าหกสองจังเลย
มันก็นึกอาจว่าเฮาว่ามองเป็นเลขเก่าเลย
อืม
คนก็สิมองว่าเป็นเลขมันต้องออกมาในหันนึงสินะ
อืม
แล้วคนก็สิบ่มักว่า
ก็เลยว่าไอ้แก้วว่า คันว่าหกสองข้อยก็บ่มักได้ใหญ่มันออกไปว่างั้น เพราะว่าแกฝันว่าเฮียนเฮียนแกเป็นงาน
อืม
เลยว่าคันว่าเป็นงานก็ซื้อหกสองเลขบ้านไว้รถแก้วบ่บ่ข้อยก็ ข้อยก็ว่าเจ้าก็ไปกินงานเจ้าอยู่แต่ลาง เพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยว่าจังซั่นก็แม่ยิงก็ศูนย์
อืม
แม่ยิงเป็นสี่ ก็ซื้อสี่ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์พะนะพากันซื้อ
บ้านที่ไม่ บ้านเลขที่ไม่แก้วตัวใดก็
หกสอง
เอ้า เพิ่นฝันเจ้าเพิ่นบ่เรื่องใด
บ่เพิ่นบ่ได้ฝันเกี่ยวเพิ่นลูกสาวเพิ่นฝัน
โอ้ฝันนี้ให้เกี่ยงของ
เออ
เราถือว่าบ่เนี่ย
บ่
บ่ซื้อกัน
เราซื้อศูนย์สามศูนย์สี่ตัวเอื้อยบอกเพิ่นพุ่น
อืมเนาะวันนี้ละบางที
เจ้าได้เลขตัวใดเอื้อยน่ะได้ศูนย์สี่ศูนย์สามพะนะศูนย์สองก็ซื้อรถแต่ว่าศูนย์ศูนย์อย่าไปซื้อเด้อเพิ่นน่ะบอกเพิ่น
เออ ไปแล้วซ่านเหนื่อยผู้ใดก็ได้
มันเป็นเลขบ่งาม
ผมคือกัน
เอาเจ้าจังไดจังว่าเลขบ่งามเอาบักออดมันพาไปเที่ยวหลวงปู่ศิลาบ่
ทะเบียนรถก็ได้
โอ้
ว่าศูนย์ศูนย์
อันเลขท้ายรถมึงตัวใดออดกูสิซื้อเพราะว่ามึงพากูไปงวดก่อนมันออกเลขท้ายรถลูกอีกุลว่าซั่น อันสามหนึ่งศูนย์ศูนย์เด้อแม่ป้าเพิ่นเฮ้ยกูคือสิซื้อเลขเบิ้ลว่าซั่น
วันนี้ซื้อมาได้เล็กเพิ่น
อืม
โอ้ยเนาะเสียดายเนาะ เอานะครับเอาสรุปวางวันนี้นะครับแม่หลุ่ย
อืม
ว่าตามเลขท่องก่อนเนาะ
อืม
เลขท่องเพิ่นว่าได้ใส่นี่ตีสี่หกเด้อนะครับ
โอ้ยจำมัน
กับสี่สี่
เดี๋ยวจะบอกเขาไงเดี๋ยว
อืม
ส่วน
มันมักเลขเก่ามัน
เดี๋ยวจะ
เอ่อสามตัวนี้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ
ของใจมันบ่ลืม
ตัดให้กับเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเด้อครับเด้อนะครับผู้ใดมาตัวใดก็ลองไปเสี่ยงไว้ก่อนเนาะ
อืม อืม
ซ้ำได้ฝันด้วยเนาะ
มันบ่ได้ฝันเลขมาก แต่ว่าเสียวไปเสี่ยงเบิ่งอยู่เจ็ดเก้าหนึ่ง
อืม ครับผม
อืม
เพิ่นฝันดีแต่เก่าเพิ่นก็ ถึงมาเราฟังเนาะหากเกิดเอาไปเสี่ยงเกิดได้ท้องเฮ็ดหยังเฮ็ดได้เนาะ
แม่นหามันฝันคักคือเก่า
กลับไปเบิ่ง
ฝันบ่ได้แล้วก็บ่ได้นี่แหม
มันบ่ได้ให้นี่ล่ะเอ้ยปัญหามัน
ก็ยังว่าเขาฝากไว้เนาะก็สิแม่นคือเฮาว่า
เออเออมัน นั่นล่ะครับ
ขนาดได้เลขมาแล้วยังบ่เอาอยู่นี่
อืม
โทรไปถามหลานอย่างนี้ออดเลขท้ายรถมึงตัวใดสามหนึ่งศูนย์ศูนย์ได้แม่ป้าเมื่อวานเขาก็มาจอดอยู่นี่น่ะ แม่ป้าเมียเด้อหวัดดีพะนะมึงอย่าคิดว่ากูสิซื้อเลขท้ายรถมึงศูนย์ศูนย์มันพะนะยังบ่ไปอีกอยู่ บ่มักจักเม็ดพะนะ บัดศูนย์หนึ่งบัดซื้อศูนย์ศูนย์คือบ่กล้าซื้อเส้นนี้
เป็นจังซั่นเด้อ
พ่อใหญ่จานก็ว่าซื้อแต่ศูนย์หนึ่งฮอดศูนย์ฮอดเก้าศูนย์ได้เอี่ยพะนะ โอ้ยผู้ใดก็บ่บอกว่าซื้อศูนย์ศูนย์
เลข รถผู้ศิลาครับ ก็มักแตะเลขเขาไปได้มาว่าติ มันเลขรถไปว่าเอา
อืม แม่น เลขรถไปเขาเจ้าก็เอามากางให้เบิ่งอยู่ได้มือลอตเตอรี่
อืม
เลขศูนย์ศูนย์ก็หลายหลาย
ว้าว
คนฮอดบ่เอาเลขศูนย์ศูนย์นี่
มันมีแม่ค้าผู้หนึงเหลืออยู่สมุทรสาคร
อืม เออ
เหลือแล้วถือรถทีหนึงสามสิบล้านพุ่นน่ะ
นั่นแล้วบ่มีผู้เอาเลยได้ศูนย์ศูนย์มันเขาเอามากางไว้
โอ้
มันเป็นเลขบ่งาม
แม่นแม่น
แต่พ่อใหญ่วิทย์ยังได้ใบหนึ่งจักใบ
เด้ สั่นแล้ว
พ่อใหญ่วิทย์ก็ได้ได้สามร้อยของเพิ่น
วันนั้นแล้วก็ยามมันเหลือเนาะ
เออคนบ่เอา
เอาสำหรับพี่น้องโชคมันๆนะครับขอบคุณแม่หลุยหลายที่แบ่งปันในทางไว้เสียงก่อนเด้อนะครับ
อืม อืม
อ้าวเดี๋ยวตามไปพี่น้องคนฟังได้ดีเข้ามาตามอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ
บ่มักก็ผ่านบอก เอฟ ซี ว่าจั่งซั้น
ครับผมครับเอานะครับ
มันก็สิว่าโอ้ย เอฟ ซี ก็สิว่าแม่หลุยบอกแต่เสียเงินหลายแล้ว
อืม
<laughs> แต่แม่หลุยก็ซื้อคือกัน
เขาเบิ่งไว้เขาไว้แต่เขาฝันตรงกันหรือฝันดีหรือเอาไปเสี่ยงมันฝันดีแล้วค่อยซื้อ
อืม บ่แม่นคันมึงมาว่างั้นมันสิได้เลขอยู่วัง